พลอย
พี่พี่พลอยจะร้องเพลงไหมลูก ไปงวดนี้พี่พลอยจะร้องเพลงไหมเต่าไหม
เต่า
เต่าร้องสิร้องให้ฟังสิ
เต่าอ้อยเต่า
เออ
ดาวบิกีขา
เออ
สีตีน
ร้องให้จบหน่อยลูก
อะไรต่อ
สีตีนหรือยัง
ไม่
สีตีนเดินมา มันทำหัว
เอาเข้ามาแล้ว
เอาร้องให้ฟังหน่อยลูก
ใครเข้าบ้านแล้ว
เอาเข้ามาแล้ว
เต่าเอ๋ย
ไปกินน้ำ
เต่า
เออเออ
รอบนี้มีเหลิมกับแนน
นี่ไงในขวดนี่
มีค่ะ มี
นี่ค่ะมี
เต่าเอ้ยเต่า
เอ อ นั่นเห็นไหม
ทำท่าด้วย
เต่าบีซีขา
อ่า
ปีตีนบัน
อ่า
มันทำหัว
กบกบ
นี่ทำหัวงี้ด้วย ทำหัวปุบปุบโปโป
กบอิ่มเลยไหมเอ้ย
เอาเอารายงานตัวก่อนอะสวัสดียกมือขึ้น สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
นั่นมันก่อนเลยนะ
อ๋อฮะไปไหน